สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องเย็บด้วยมือค่ะ ถอยนิดนะคะจะได้เห็น โอเคค่ะ วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธสีเขียวค่ะ ตัวนี้ก็เย็บด้วยมือเหมือนกันนะคะ มีระบายคอนะคะแปะระบายเรียบๆ แล้วก็คอปัดปาดนิดนึง ค่ะแขนก็ประมาณสามส่วนนะคะ เพราะเป็นผ้าบาง นะคะ เขียวค่ะ วันพุธสีเขียวค่ะ ใส่แว่นหน่อยนะคะ จะได้มองชัดๆ โอเคค่ะ ส่องกล้องก่อน โอเคนะคะ ไฟสว่างดีนะคะ วันนี้เราจะมาปักมุกกันนะคะ คุณผู้ชมเมื่อตอนที่แล้วเราทำเสื้อเสื้อคอกลมตัวนี้นะคะ สีม่วงนะคะ คุณผู้ชม บัดนี้เราทำเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ สวยงามไหมคะ วันนี้เราจะมาปักมุกตรงลูกไม้เนี่ยนะคะ ตรงดอกค่ะ ใส่เกสรลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มมูลค่าของเสื้อค่ะ นะคะ สวยงามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูวิธีการปักนะคะ ไป ไปปักกันเลยค่ะ เลื่อนโต๊ะหน่อย เลื่อนกล้องนิดหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ จะให้ดูชัดๆนะคะ จะให้ดูชัดๆค่ะ อันนี้มุกนี้เราปักแล้วนะคะ ใส่ไปตรงดอกนะคะเราวันนี้เราใช้หยดน้ำนะคะ แล้วก็ตามด้วยลูกปัดเม็ดหนึ่งนะคะ เป็นสีทอง แล้วก็หยดน้ำของเรานี่ก็จะออกเป็นชมพูนะคะ นะคะ ไปตัดกับม่วงค่ะ นะคะ อ่ะ เราจะใส่ดอกตรงนี้นะคะ ดอกตรงนี้ค่ะ แจ่มชัดนะคะ วิธีการนะคะ วิธีการปักมุกนะคะ ดูนะคะ อ่ะ ดูเข็มค่ะ เข็มลอยด้ายมานะคะ ลอยด้ายมานะคะ นี่ค่ะ ใช้ได้เดี่ยวนะคะ เดี๋ยวมองชัดๆค่ะ มองชัดๆนะคะ จะได้ไปปักกันได้ค่ะ นะคะ อ่า ดอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ ใส่อะไรคะ ใส่ด้ายลงไปนะคะ นี่ดูดอกของเรา จะใกล้ไปไหมเนี่ย อ่า แทงจากด้านล่างนะคะ ตรงกลางค่ะ เกสรค่ะ ติดต่างเหมือน ตรงมุดเป็นเหมือนเกสรนะคะ แทงขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นผ้าบางนะคะ เราจะต้องสะกิดด้ายสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้ เพื่อให้อะไรคะ เพื่อให้ เออด้ายเขาอยู่อะค่ะ จะได้แน่นขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ อ่ะ ดูมุกของเรา เมื่อกี้ลืมแนะนำมุกค่ะ ให้ดูมุกก่อนนะคะ เมื่อกี้เห็นไปแล้วใช่ไหมคะ มุกของเราเป็นลักษณะหยดน้ำนะคะ วันนี้คุณผู้ชม ดูทั้งถาดดีกว่า นี่ค่ะ นะคะ เป็นลักษณะของหยดน้ำ แล้วก็จะมีบุ ลูกปัดสีทองนะคะ ใส่เป็นเกสรนะคะ เม็ดหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เอาละค่ะ เริ่มแรกเราจะใส่ลูกปัดลงไปก่อนนะคะ ผ่านเข็มนะคะ ใส่ไปตรงรูของเขานะคะ ดูนะคะ รูของลูกปัดค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปในเข็มนะคะ จากนั้นก็ดึงลงไปที่ผ้าเลยค่ะ ด้านบนของเกสรนี้นะคะ แทงลงค่ะ ข้ามลูกปัดไปลงไปข้างล่างค่ะ ไม่ยากค่ะ แต่ต้องรู้หลักการนะคะ ไม่ยาก การทำไม่ยาก เห็นไหมคะ ค่ะ ลงไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปสะกิดผ้า แล้วก็จับเอามือจับลูกปิดลูกปัดไว้ เราไปสะกิดผ้าข้างล่างนิดนึงเพื่อให้ ตึงลูกปัดให้แน่นไว้ ไม่งั้นลูกปัดจะดิ้นนะคะ จากนั้นเรามาดูค่ะ ไม่ดิ้นเลยนะคะ จากนั้นเราก็แทงค่ะ แทงใกล้ๆลูกปัดนะคะ เราจะใส่หยดน้ำตรงกลางก่อนนะคะ แทงขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ดึงขึ้นมาค่ะ นะคะ จากนั้นก็จะใส่หยดน้ำลงไปค่ะ ผ่านเข็มเช่นเดียวกัน ไหมคะ อืม ใส่ลงไปค่ะ วางไว้ตรงกลางนะคะ เราใส่สามหยดนะคะ วางไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วใช้มือตรึงเอาไว้ค่ะ จากนั้นก็แทงก็ตรงข้างล่างค่ะ ลงข้างล่างค่ะ แทงใกล้ๆลูกปัดนี่แหละค่ะ นะคะ ลงไป กะว่าให้มันพอดี เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้หนึ่งหยดแล้วนะคะ จากนั้นเราไปสะกิดข้างล่างนิดหนึ่งเพื่อตึงไว้ไม่ให้ลูกปัดดิ้นค่ะ นะคะ สะกิดผ้านิดหนึ่ง แล้วก็คล้องหัวเข็ม นะคะ คล้องไปแล้วดึงให้ตึง เพื่อยึดไว้ ลูกปัดจะได้ไม่ดิ้นค่ะ เป็นวิธีการอย่างหนึ่ง เพราะว่าเนื่องจากว่าผ้ามันบางค่ะ นะ เราต้องใช้วิธีนี้ จากนั้นเราก็มาแทงข้างขวาค่ะ ขวาของหยดน้ำอันที่หนึ่งนะคะ ห่างกันประมาณสักสองมิลนะคะ โดยประมาณนะคะ เพื่อจะไม่ให้บีบตัวกัน ดึงขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ดึงได้ขึ้นมาแล้ว จากนั้นก็จะใส่ลูกหยดน้ำอีกเม็ดหนึ่งนะคะ ผ่านเข็มเช่นเดียวกัน ร้อยลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ผ่านเข็มลงไป แล้วก็ไปวางไว้ข้างๆของลูกปัดอันที่หนึ่ง กะดูให้สวยงาม แล้วใช้นิ้ว นิ้วโป้งค่ะ ตึงไว้ค่ะ จากนั้นก็แทงข้างล่างนี่แหละค่ะ ลงไป แทงใกล้ๆลูกปัดเมื่อสักครู่ค่ะ แทงลงไปนะคะ แทงลงไปด้านล่างนะคะ แล้วดึงค่ะ ดึงค่ะ ลูกปัดของเราก็จะอยู่ตัวนะคะ จากนั้นก็กลับลงไปข้างล่างอีก ตึงเอาไว้เนื่องจากเราเป็นผ้าบางนะคะ แล้วก็คล้องหัวเข็มนิดหนึ่ง สองครั้ง นะคะ เพื่อให้เขายึดมั่น เพื่อจะไม่ให้ลูกปัดดิ้นค่ะ จากนั้นก็แทงด้านซ้ายค่ะ ของตรงกลางเมื่อสักครู่นะคะ ห่างมาสักสองมิลนะคะ แล้วดึงขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะร้อยหยดน้ำอีกเม็ดหนึ่งโดยการผ่านเข็มเช่นเดียวกัน ไหมคะ เอาตรงปลายนะคะ เอาตรงปลายลูกปัด เสร็จแล้วมาตึงไว้ข้างซ้ายค่ะ มันจะเหลื่อมล้ำกันบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เป็นศิลปะ จากนั้นก็เอามือนี่ค่ะ เอานิ้วโป้งเนี่ยกดไว้ แล้วแทงลงค่ะ ใกล้ๆตูด ใกล้ๆอัน อันที่เราดึงขึ้นมาเมื่อสักครู่นะคะ แทงลงนะคะ แล้วดึงค่ะ ดึงลูกปัดก็จะเรียงกันตัวกันเป็น เป็นสามค่ะ เป็นสามแฉกนะคะ จากนั้นเราก็ เราก็ตึงเอาไว้นะคะ แล้วก็กลับค่ะ แล้วไปตึงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ลูกปัดอยู่ตัว นะคะ จากนั้นก็ผูกปมค่ะ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เขายึดอยู่นะคะ ลูกปัดก็จะออกมาเป็นแบบนี้ สวยงามไหมคะ เราใช้สามหยดนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดค่ะ เราเสร็จแล้วนะคะ หยดที่หนึ่งเสร็จแล้ว ตัดค่ะ ตัดได้ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากค่ะ แต่ต้องรู้หลักการนะคะ นี่ดอกนี้เราทำเสร็จก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นข้างนี้ก็จะมีอยู่สองดอก สองเกสรนะคะ พอเวลาใส่ลูกปัดไปแล้ว หรือใส่หยดน้ำไปแล้ว มันจะทำให้ดอกเรากระจะขึ้น ไปเป็นการ เป็นการเพิ่มมูลค่าของเสื้อนะคะ <laughs> ตรงนี้ถ้าเกิดเราอยากจะใส่ก็ได้ค่ะนะคะ แต่ว่าถ้าใส่แล้วเลอะไปมันก็ไม่สวย นิดๆหน่อยๆถึงจะสวยนะคะ อ่ะ ตอนนี้มาดูอีกข้างค่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกข้างนึง ดอกนี้เราใส่ไว้แล้วนะคะ ดอกนี้เราก็จะมาใส่ดอกนี้ค่ะ ใส่ข้างละสองดอกค่ะนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ดูอีกครั้งหนึ่ง โปรดดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะได้ไปทำได้นะคะ ไม่ยากนะคะ การทำ การทำลูกปัดนี้นะคะ มันจะช่วยให้เสื้อผ้าของเรานี่ค่ะ มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ แทงค่ะ แทงตรงเกสรนี้นะคะ ขึ้นมาบนๆนิดหนึ่ง ตรงกลางนี้นะคะ แล้วดึงค่ะ จากนั้นเนื่องจากผ้าบางแล้วก็สะกิดสักนิดหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาแน่นมากยิ่งขึ้น เริ่มแรกเราก็จะร้อย เม็ดลูกปัดก่อนค่ะ สีทองนะคะ หนึ่งเม็ดนะคะ ใส่ผ่านเข็มนะคะ แล้วใช้มือกดเอาไว้นะคะ จากนั้นก็แทงลงไปด้านล่าง ไหมคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึง ไม่ยากนะ ดึงก็จะเกิดเป็นอย่างนี้ นะคะ จากนั้นเราก็ไปสะกิดผ้า เอามือกดไปนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกปัดดิ้น ไปสะกิดผ้าตรงนี้อีกนิดหนึ่ง จากนั้นคล้องหัวเข็ม แล้วผูกอีกหนึ่งครั้ง นะคะ เพื่อไม่ให้ลูกปัดดิ้น จากนั้นมาแทงตรงกลางของลูกปัด ใช้ตรงกลางของลูกปัดนี้ยึดเอาไว้ค่ะ ยึดตรงกลาง ดึงขึ้นค่ะ ร้อยหยดน้ำลงไปค่ะ โดยการผ่านเข็ม อย่างนี้นะคะ ผ่านเข็ม แล้วใช้นิ้วโป้งกดไว้ให้ตรงกลางค่ะ ตรงกลางของลูกปัดเมื่อสักครู่ แล้วแทงลงค่ะ แทงลงด้านล่าง เห็นไหมคะ ไม่ยาก ดึงให้ตึงไว้ค่ะ เห็นไหม ก็จะได้เป็นอย่างนี้ เป็นหยดที่หนึ่ง ใช้มือกดเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้หยดน้ำดิ้น แล้วสะกิดผ้านิดหนึ่ง เนื่องจากเราเป็นผ้าบาง เราต้องใช้วิธีนี้ แต่ถ้าเป็นผ้าหนาๆหน่อยหนึ่งก็ไม่ต้องใช้นะคะ เพื่อไม่ให้ลูกปัดดิ้น จากนั้นแทงข้างขวาก่อน ห่างสักสองมิลก็ได้ นะคะ อ่ะ แทะดึงขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นก็ร้อย ร้อยหยดน้ำค่ะ โดยการผ่านเข็มเช่นเดียวกัน ใส่ลงไป กดเอาไว้นะคะ ให้ปลายบานนิดก็ได้ค่ะ อันนี้ไล่เลี่ยกันไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันเป๊ะๆนะคะ ให้มันไล่เลี่ยกัน มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง เพราะว่าหยดน้ำบางเม็ดมันก็ไม่เท่าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิธีการ ความไม่เท่าค่ะ ดึงได้มานะคะ ให้ลงข้างล่างค่ะ เราก็จะได้หยดน้ำที่สอง เห็นไหมคะ ได้หยดน้ำที่สอง แล้วกดเอาไว้ค่ะ กดเอาไว้นะคะ กดเอาไว้ แล้วก็มา ผูกข้างหลังค่ะ เพื่อไม่ให้ลูกปัดดิ้น แทงอีกครั้งหนึ่ง นะคะ อ่าละค่ะ จากนั้นด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้าย แทงขึ้นด้านซ้ายค่ะ อ่ะขึ้นมาแล้วนะคะ ดึงค่ะ อันนี้เราได้สองหยดแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นหยดที่สามค่ะ นะคะ ทำเช่นเดียวกัน ร้อยหยดน้ำผ่านเข็มเช่นเดียวกันนะคะ แล้วกดเอาไว้ดึงค่ะ ดึงเอามาเรียงกันเป็นเม็ดที่สาม เป็นเม็ดที่สามนะคะ ดึงเรียงกัน ไล่เลี่ยกันนิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นแทงลงค่ะ แทงลงนะคะ แทงลง แล้วกดลูกปัดเอาไว้ กดหัวลูกปัดเอาไว้ เพื่อไม่ให้ดิ้น นะคะ ลูกปัดก็จะเรียงตัวสวยงามนะคะ ดึงไว้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกดไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้ลูกปัดดิ้น แล้วก็มาแทงด้านล่างค่ะ สะกิดผ้านิดนึง เพื่อตึงลูกปัดเอาไว้ไม่ให้เขาดิ้น แล้วผูกค่ะ ผูกครั้งหรือสองครั้งก็ได้ นะคะ ลูกปัดเราจะได้ไม่ดิ้น ก็จะเกิดเป็นอย่างนี้ค่ะ ได้สามหยดนะคะ อาจจะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะตัวลูกปัดเองมันก็ไม่ค่อยเท่ากันอยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดได้นะคะ เห็นไหมคะ ตัดได้ ให้เรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ เห็นไหมคะ เราจะได้สอง สองเกสร นะคะ อาจจะตัวเรียงตัวสับกันบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นธรรมชาติดี <laughs> นะคะ เป็นธรรมชาติ เอาละค่ะ จากนั้นเราก็มาดูข้างนี้ค่ะ เห็นไหม ข้างนี้เรียงตัวสวย แต่ข้างนี้จะเบี้ยวเบี้ยวนิดนึง <laughs> เบี้ยวเบี้ยวนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่นะคะ เบี้ยวเบี้ยวนิดนึง โอเคค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะให้ดูที่แขน แขนเราก็ใส่เหมือนกันนะคะ ที่แขน ตรงไหนมีดอก มีเกสร มีดอก เราก็ใส่ได้ค่ะ นะคะ อ่ะ ติดกระดุมแล้วนะคะ อ่ะ ดูค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ดูที่แขนค่ะ แขนเราก็ใส่ไว้แล้วนะ ใส่สองดอก สองเกสรนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะ แต่ว่าตรงนี้เราจะใส่อีกก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความพอใจนะคะ เห็นไหมคะ นี่ดอกหนึ่ง ด้านหน้าดอกหนึ่ง และด้านหลังดอกหนึ่ง เกสรหนึ่ง ติ๊กต่างหนึ่งเกสรนะคะ อ่ะ ตอนนี้ดูค่ะ ดูภาพรวม <laughs> เมื่อกี้ทำให้ดูเป็นจุดๆเลยนะคะ ตอนนี้ดูภาพรวม เห็นไหมคะ อ่ะดูนะคะพอใส่แล้วมันก็ทำให้ดอกไม้เราชัดขึ้น เห็นไหมคะ ชัดขึ้นค่ะโอเคนะคะ สำหรับวันนี้การปักลูกปัดนะคะหรือว่าร้อยลูกปัดปักด้วยมือนะคะ ร้อยลูกปัดของเรานะคะใส่ไปในเกสรของลูกไม้นะคะเป็นเกสรสมมุติว่าเป็นเกสรสวยงามค่ะทำให้ดอกไม้เราทำให้ดอกเอ่อผ้าลูกไม้ของเรานะเด่นชัดอีกนิดนึงนะคะเป็นการเพิ่มมูลค่าของ ของเสื้อผ้านะคะ สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะเย็บด้วยมือนะคะ แล้ววันนี้ก็ปักด้วยมือนะคะ และที่สำคัญนะคะเราชอบคนติดตามค่ะติดตามนะคะและคอมเมนต์เข้ามา สวัสดีค่ะแล้วพบกันค่ะไปโชว์ใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง โชว์เสื้อใกล้ๆแขนค่ะโชว์แขน เห็นไหมคะอ่ะเมื่อกี้ลืมโชว์แขนตรงนี้โชว์แขนนิดนึง โชว์แขนค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะใส่ให้ดูนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ แล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปค่ะ พบกันครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะวันนี้สวัสดีนะคะอย่าลืมนะคะไลค์แชร์ให้เราด้วยนะคะไลค์แชร์ค่ะ ไลค์แชร์ค่ะ และที่สำคัญนะคะเราชอบคนติดตามค่ะ ติดตามเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ